ครับรับอะไรกันครับวันนี้เป็นเออวันนี้เป็นไงบ้างกับงานวันนี้มาดีดีได้นั่งดีดีก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานครับขอครับซึ่งวันนี้เขาก็เขาเรียกว่าเปิดแม็กกี้มาทแม็กกี้มาครับที ชั้นชั้นล่างชโนปานะครับผมแต่ว่ามีมีเป็นแบบสาขาอีกสาขาสาขาในแถวชั้นสองเป็นแต่ว่ามันก็ใหญ่กั่าที่เดิมใหญ่กว่าเดิมเพราะตรงนี้เขาจัดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็นปลอฟสตอร์แล้วก็ใครที่แบบเอ้ยยังอยากซื้อแบบพวกของเล่นอะไรแบบนี้ก็มีชั้นบนอยู่แต่ว่าความพิเศษของวักกี้วักกี้มาดเนี่ยคือเขาจะมีเขาเรียกว่าตัวลิมิเต็ดอยู่ใช่ครับผมใช่แล้วก็เปิดเป็น แม่แท็กพนักงานเก่ามาแล้วอ่ะพนนักงาอเผื่อใช่ไหมเขาก็บอกพนักงานเก่าอ่ะเอาจริงผมชอบเป็นพ่อค้าครับไอ้เรื่องเขามีสกมีเราไม่เายขายของเหรอะไรนะเราไม่เายขายสกิลวันหล่อของไม่มีครับมีแต่สกิลด้านอื่นแทนแต่ไม่ใช่ขายของจะไปอยากฝึกอูเหมือนกันถ้าไม่อยากเป็นพ่อค้าอะไรนะครับพี่บอกว่าอยากเป็นพ่อค้าใช่ไหมพี่อยากเจอคนเยอะๆสกิลเป็นก็้จับ ไม่นะ,ะเพเ่อยให้เจอเออบ้างก็ได, <Okay. S 3> ไได้แล้วเป็นยังไงบ้างครับสักวิธีการที่ข้อห้ากอนเราเป็นยังไง,งเอ่อถ้าให้พูดคุยพอได้ครับ <Yeah. S 1> พูดคุยก็คือถ้าพูดกับลูกค้าอะไรแบบนี้ได้ครับโอเคค<ะ>รับกับการที่ได้มาทำนี่ถ้าเรากันทีกเรา้าวันนี้เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นตืนตนต่นเต้นเพราะว่าอันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะถ้าเราจะต้องมาพูดแบบ แอบแอบเขินอยู่นิดนึงถ้าต้องพูดเยอะๆครับผมใช่แต่ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาของป๊อบมาดวยครับก็เป็นครั้งแรกครั้งแรกที่พวกเราสองคนได้มางานของป๊อบมาด้วยซึ่งของผมอ่ะคือก็ซื้อพวกป๊อบมาอยู่แล้วแหละก็ซื้ออุ่นหนุนเขาอยู่เรื่อยๆครับผม ใ,ในข้างฝากหน่อยครับฝากครับผมก็ขอฝากแวกกี้มาดเป่าวัฟสตอร์ที่นี่ด้วยนะครับที่เซ็นทรัลพ r k ใครที่กำลังหาของเล่นหรือว่าเอาเป็นเป็นของฝากก็สามารถแวะมาดูที่นี่ได้เลยนะครับที่นี่ก็จะเปิดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็น p o w e ว u p สตอร์แล้วก็จะมีสาขาที่สาขาข้างบนอีกใช่ใใชใชไหมครับชั้นที่2ยังไงก็สามารถมาดูได้เลยนะครับได้แล้วครับใครที่กำลังแบบเขาเรียกว,ว่าหาของขวัญให้กับนะคนที่คุณรัก ลูกพ่อแม่พี่น้องแฟนภรรยาอะไรก็ตามเรียกว่าเอาจริงๆเรียกว่าป๊อปมาเดี๋ยวตอนนี้ถือว่าเป็นแบบของที่เอาไว้ให้เอาไว้ให้คนที่เรารักแล้วก็ทำสามารถให้ความสุขได้ใช่ครับผมขึ้นหัวขัดผมด้วยครับอะไรนะครับขัดผมด้วยครับผมจะสศมเพราะว่าน้องสาวผมชอบแล้วก็เพื่อนหลายๆคนผมก็ชอบมีตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมสำหรับตัวที่ผมชอบแต่ก่อนผมก็ชอบรับบูบูนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มาเล่นมอลลี่ มีเยอะอย่างฮันที่านหน่งพัก็พอสมควรครับพอสมควรที่ดีแหละที่ดีแหละที่ดีอรากายอาทอยด้วยมั้เยอะครับเยอะ ยเยอะเลยเพราะว่าคุณแม่ก็เล่นด้วยครับ,รบเล่นแบบพวกต mm ัวมอลลี่พวกลาบูบ hmm. ูแล้วก็พวกไทยเบบี้อะไรแบบนี้ก็ <c oughs> จะค่อนข้างเยอะ <c oughs> ถ้าชอบแต่เด็กมินิสุถ้าโดยส่วนตัวเดี๋ยวก่อนอนะ่ะชอบลาบูบ hmm. ูก็จะเก็บคือแฟนคลับให้มาก็แบบเก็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 บ,บแล้วหลังๆเนี่ยซื้อเป็นตัวแบบโป้มอลลี่ที่เป็น400เปอเซ็นต์1000ซอะไรแบบนี้เก็บไว้ที่บ้านคนระับเพราะว่าคุณแม่ก็ คลั่งพอสมควรคลั่งพอสมควรมีได้ตัวซีเกตแต่ว่ามันตัอะไรนะคตัวที่เกตยังมีได้กับอะไรมยได้อยู่รอบนึงเอางี้เอาจับใจนะตัวซีเกทในใจผมมีแค่ตัวเดียวเอาเอข่าัวไหนก็ไหนเออเอาโวเชียเออซีเคตสำหรับผมมีแค่มีแค่ตัวเดียวแต่ว่าตัวที่เป็นแบบในใจเนี่ยมีหลายตัวมีหลายตัวเพราะหมาก็เป็นหนึ่งเลนั้นใช่ครับแต่ว่าตัวซีเกทขอขอยกให้ลูกผม ลูกจะออกงานแล้วมีกี่วันเนี่ยใช่คุณคุณรู้ตารางงานลูกผมด้วยหรอู้สิลูกผมไม่รู้เลยครับใช่คนสอนลูกยังไงเรื่องการสัมภาษณ์ลูกผ้สัมภาษณ์ด้วยใช่เลยสัมภาษณ์พร้อมลูกเหรอไม่ไม่ไม่สัมภาษณ์กลางโอ้โสัมภาษณ์พร้อมการกับโฟกัสกลางราเทีลูกยังจะต้องสัมภาษณ์ถึงแม่เพราะเขาเขาเอาตัวรอดได้เขาอาตัวรอดได้ นะในหัวในหัวมีคำว่าอะไรอยู่ว่าเป็นสองพยานอ่ะแต่ไม่อยากพูดออกมาจริงจลูกเราลูกเราเป็นไงบ้างแต่สไตล์ลูกเราเปี้ยไม่เป็นไรออกงานก็อเป็นห่วงไหมผมไม่ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเขาผมเป็นห่วงคนรอบตัวเขามากยังไงลูกเราทำให้ครอบครัวของเราเป็นไงมีความสุขและความทุกข์ไปพร้อมๆกัน ผมว่าผมว่าทุกอย่างมันออกมาทงภาพแล้วมันไม่เนต้องอธิบายเลยดีภาพหภาพหนึ่งคลิแทนน้ำาใหม่ครับอะไรนะครับโอ้หลายอย่างนอกจากบอยยมีเยอะที่เยอะไม่ราอะไรนะครับเจะสามใรอืมก็ไม่รู้เหมือนกันสี่ว่าไรดียวไงกิซีว่าลกครับมาๆไปขหน้โอ้ก็คล้าคลกันไปครับแต่ ครึ่งหนึ่งจากผมครึ่งหนึ่งจากเฮียแล้วกันคนระับใช่ก็ <laughs> ม,มีความดื้อความซนแต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ <laughs> <laughs> ใช่ครับผมยังควบคุมได้ใช่ครับนี <laughs> <laughs> ่น่นี่นี่เขายากไหมไม่ไ <laughs> ยาก <laughs> <laughs> ไม่ไ <laughs> <laughs> ไมยากผมไม่ได้เทรนไม่ยากผมไม่ได้เทรนใช่ครับผม วันที่ยีนห้าครับผมเป็นไงบ้างครับก็จะใกล้ EP หก EP หไปแล้ว EP 6แล้วครับผมอาทิตย์นี้เป็น EP ที่7จละเออเดินทางมาเกินเกินครึ่งทางแล้วครับเป็นไงบ้างครับก <im itar ism> ็ดีครับผมก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็คือแฟนๆเขาก็คอยเอาใจลุ้นทุกๆ EP เพราะว่าน้องอินทูคือเขาเขาก็ร้องไห้เกือบทุก EP เขาก็เลยเออเป็นกำลังใจช่วยใช่ครับผมแล้วก็ผมว่าเฮียจิมอ่ะ ทับฟ้าในเรื่องนี้คือมิเสน์มากมีเสน์มากๆทับตกคนได้เยอะวตกตกคนได้เยอะมากตกในทางไหนครับพี่ทางดีทางีดีทางีดีทางที่เนี่เออมิเสนงตอนเมาอาทาเรื่องฉากเมาเลยทาเรื่องฉากเมาเลยอารอไอะไระอ การเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วสำหรับเรับคือเอาเรียกว่าตอนนี้เส้นเส้นรักเส้นรักของของตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอิ่มฟูเลยทีเดียวนะผมเรียกว่าเอาเอาตรงก็คือเรียกว่าหมอน,น้าฟ้าก็คือจีบเป็นทุกติดแล้วแหละอ่าอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เคยพลาดเาขาเขาฟ้าไม่เคยพลาดเหมือนกัะถ้าเขาจะเล็งใครเนี่ยก็ล็อกเป้าแน่นอน,น มโดนเต็มเต็มเหมือนคุณนะครับไม่มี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 ครับไม่มีครับลบเก่งแค่ไหนก็โดนเต็มเออนี่คือนี่คือธรรมชาติก็ตอนตอนเล่นอยู่ในซีก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับค่อนข้งใช้ได้เลยใช่ครับผมล่าสุดล่าสุดน้องสิงไม่ถึงมันมีช็อตที่กดคูปองไว้ใช่ไหมครับ อพี่อยากพูดถึงช็อตไหนแล้วรครับผมพี่พูดถึงช็อตที่กินโออิชิอ๋อครับจบคือคือไม่ได้อิมฟอยบทแต่ว่าด้วยความที่บทมันเป็นแบบนั้นด้วยเราแอคชั่นเราก็เลยต้องต้องเขาเรียกว่าคือคือมันเล่นไปขนาดนั้นแล้วอะ่ะหมายถึงว่าก่อนที่มันจะขึ้นไปเขาเรียกว่าครออค่อมเนาะขึ้นไปข้อมินทูก่อนที่ดาวฟ้าจะไปคร่อมินทูอ่ะมัน คือก็เล่นไปขนาดนั้นแล้วแอมพม่หลบด้วยแล้วเขาก็สู้มือเราแหมแล้วบทบทต่อไปมันก็ต้องพูดว่าเอ้ยพี่เป็นหมอวิกฤตนะไอ่ใช้ยาแรงมิดนึ่งแล้วมันก็อ่ะมันก็ลบยาแรงมันต้องยังไงอ่ะถ้าถ้าเราพูดแบบนั้นแล้วถ้าแอคชั่นมันแบบแอคชั่นมันเจ๊ยงกันมันไปม่ถึงงนั้น มันก็มันก็ไม่ใช่ยาแรงพี่เราต้องเอาให้ถึงเราก็เออเราก็ต้องใส่ใส่ยาแรงให้นิดนึงได้แล้วใช่ครับแล้วยาเป็นไงครับยามันแรงไปครับผมยามันแรงไปแต่ว่าเราเราก็ซื้คือตัวอินทูมันสู้อยู่แล้วอ่ะมันไม่ไม่ไม่ถอยอยู่แล้วยังไงเจอแบบเนี้ยเขาเขาแบบชอบใส่เลยใช่ครับผมเอาตีเอาตีพูดออาการเอาตี เดินจี้อ่ะเนี่ยไม่เอาที่ก็เป็นงานสังสรรค์ของบริษัทคนก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นนี่แหละครับก็งี้ครับแต่ว่ามันแค่บังเอิญว่าเป็นมันเกิดของพอดีใช่มันเกิดขพอดี เฮ้ยผมจำไม่ได้หมดที่หมอจำได้หมดเลยเหรอว่าทำอะไรไปบ้างทำอะไรบ้างเฮ้ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันก็เห็นกันหมดอยู่แล้วครับอะไรครับกที่ผมจะโตขึ้นเป็ทีมแในชาวบ้านก็แอบตกใจวันๆยู่นิดๆครับวันๆเพราะเราไม่เคยเจอร่างนั้นมาก่อนใช่นอกจากในซีรีส์แล้วร่างไหนก็เป็นอีกร่างหนึ่งงานสามริตรเออมัน มันต้องปล่อยมันต้องปล่อยเท้าเปล่าได้เท้าก็เท้าเปล่าได้แต่เขาแค่เออเขาแค่ต้องเก็บเก็บทรงได้แต่ว่าอย่างพวกผมอาจจะไม่ต้องเก็บแล้วแตู่้ว่าซีอาจจะเท้าเปล่าไม่ได้อยู่นะไม่เหี้ยท่าท่าไม่หลุดมาท่าไม่หลุดมาท่าไม่หลุดมาผมเพลงทุ่เพลง Happy Birthday มันจะจบแล้วไหมพี่อ้อมไปมันไม่ถันยแล้ว ต้องขึ้นแล้วต่จะจได้ใช่ไหมว่าเราทำอะไรัไป้างหรือว่าไม่เห็นพี่าอพี่จะให้ผมดีพีดผมก็ยังทำได้ที่มัน <c oughs> ไม่้ทำนวยน่าเสียดายเนาะแล <c oughs> ้วมีกอดกันแบบวอสแลวพีก็เรากับอสนาวือมไม่ไ้ม่ได้ไ่ไดนะ้ <c oughs> ไ่ไไม่ม่้ไม่ไ <c oughs> ่่ไม่มไม่ได้้ไ <c oughs> ่้่เได้ ครับผมเป็นไปดีคร <c oughs> ับยังไงก,<ำ>ก็ยังไงก็ขอฝากทำนายไทยทัพนะครับไม่เป็นจิกบวบซีก็จะออนทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา2องทุ่มครึ่งทางจีนเนยี่ห้าแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับแบบอันคัดเลยทางฟิวนะครับ4ทุ่มครึ่งแล้วก็ฝากเป็นกําลังใจให้ทุกๆตัวละครในซีรีส์เรื่องทำนายไทยทัพด้วยนะครับครับผมแล้วก็ขอฝากอีกงานหนึ่งนะครับผมก็เป็นเอ่อ ไม่เมจิกพรอฟเฟซีลักกี้เลอร์แฟนปารนะครับผมก็จะจัดตรงกับวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วแต่ตรงกับ Final EP ใช่ครับผมที่ m ฮ c Hall The Mall Life s t ตอ e บางกะปินะครับเดี๋ยวจะขายบัตรวันที่7กันยายนนี้7กันยายนนี้ใช่ครับผมรอรอกันที่หน้าคอมพิวเตอร์ให้ดีๆใช่ครับก็สามารถกดบัตรกันได้นะครับที่ทางทางไทยที่เก่งเมเจอร์เวลา10บโมงตรงเวลาเจ็ดเจ็ดกันยายนเอ้ววันที่7กันยายนครับครับผมแล้วสุดท้ายนะครับฝากคอมมานด์ด้วยนะครับใช่ครับ ข้าวขาอะไรคะข้าวบักข้าวบักโอ้ยผมว่าแม่ๆกดกันได้อยู่แล้วครับไม่น่าห่วงมือไวกันอยู่แล้วไวได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้วก็ให้หวยไปแล้วเอข้าวขาเนี่ยต้องไปหากันเลยเอาเงินไปถูกหวยแหละมันเป็นบาดีมันถูกหวยก็เปนบาทผมไม่ได้ซื้อออกมือออกมืกออกมืออะไรนะไว้ออกมือแ อ๋ออายุเขาอายุเขาสามหนึ่งสามหนึ่ง